สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาลองตอนกิ่งมะนาวบ้านนะครับ มะนาวบ้านนี่ครับ ลูกแบบนี้ ผิวบางนะครับ น้ำเยอะ ออกลูกทั้งปีครับเพื่อนๆ เนี่ยปลูกต้นนี้นะครับ สายพันธุ์นี้ได้กินลูกทั้งปีเนาะ หน้าแรงๆก็จะได้กินน้อยหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่อดไม่ ลำบากเรื่องมะนาวนะครับ นี่ครับเราลองตอนดูเพื่อนดูสิ ดูรากครับ รากออกดีมากนะครับ รากออกดีอย่างนี้ เราก็จะเอาไป เพาะนะครับ นี่ก็เหมือนกันครับ ตอนกิ่งตอนเนี่ยครับ ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้เนาะ ทิ้งไว้สักพักเขาก็โตมากนะครับ ดูรากนะครับ นี่ครับ มะนาวครับมะนาวพื้นบ้านนะครับ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ